ครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมนะครับขออนุญาตนะครับนำคณะทุกท่านเดินทางเข้ามาทานอาหารเย็นนะฮะที่ เรือกาละเวกนะครับ เชิญรับชมด้านในนะครับกลับเรียนเชิญครับ เรือกาละเวกนะครับเป็นสถาปัตยกรรมนะครับ แบบพม่าแท้ทีเดียวนะครับแล้วก็นะครับสร้างเป็นรูปลำเรือนะฮะแล้วก็จอดนิ่งๆนะครับ <coughs> ขอไปครับด้านในนะครับเป็น นะครับการจัดอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับจะเป็นช่วงเย็นนะครับ ในส่วนของ เรือกาละเวกนี้ก็จะเปิดนะครับเพื่อให้บริการกับคณะนะครับ ภายในนั้นหรูหราและก็โอ่อ่าทีเดียวนะครับ ท่านใดที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในพม่านะครับโดยเฉพาะเมืองย่างกุ้งอย่าลืมนะครับเข้ามาท่องเที่ยวที่ เรือกาละเวกแห่งนี้นะครับ